สวัสดีค่ะ ชื่ออมรรัตน์ท่อเจริญนะคะ เป็นเจ้าของร้าน BP One Store 2022 ค่ะ ส่งสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค คือวันนั้นวันอาทิตย์แล้วเราหาที่ส่งของไม่ได้ แล้วเราขับรถไปเจอ Best Express เปิดอยู่ เราก็เลยลองไปใช้บริการด้วยราคา แล้วก็น้องพนักงานทำให้เรากลับไปใช้บริการที่นั่นอีกค่ะ Best Express เนี่ยตอนนี้คือระบบค่อนข้างจะดี สามารถที่จะสแกน QR code ตรวจสอบเลขพัสดุได้ สินค้าที่ไปส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยปลอดภัยไม่เสียหายหลักๆเลย เราสามารถดูในระบบได้ว่าวันนี้ใครส่งสินค้าให้เราเบอร์โทรถูกต้องไหม บางทีเราเห็นว่าเลขพัสดุตัวเนี้ยมันค้างไว้นาน เราก็แจ้งไปทางพนักงานน้องที่คอย support เราว่าตามให้พี่หน่อยนะ ไม่กี่วันของก็จะถึงลูกค้าค่ะ ของไม่หายตามของได้ ราคาประหยัด ที่ร้านเนี่ยใช้บริการ Best Express ค่าส่งราคาถูก แนะนำให้เข้ามาใช้บริการที่ร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ